สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ครับ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีเมษ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ ชาวราศีเมษเป็นคนธาตุไฟครับ มีดาวอังคารเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนพฤศจิกายน ดาวอังคารยังเล็งลัคนาและมีตำแหน่งเป็นปะ ตำแหน่งปะเรียกว่าค่อนข้างด้อยครับ ทำให้ต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภาพเป็นพิเศษ แต่ในเดือนพฤศจิกายนมีการโคจรของดาวพฤหัสบดี ที่จะกลับไปทับอยู่ในภพลาภะของคนราศีเมษอีกครั้ง ในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ครับ การกลับมาทับครั้งนี้ ส่งผลดีเกี่ยวกับด้านโชคลาภและด้านการเงิน และในวันที่ 17 พฤศจิกายน มีการโคจรของดาวจรถึง 2 ดวงครับ ได้แก่ดาวอาทิตย์ และดาวพุธ ดาวทั้งสองดวงจะย้ายเข้าสู่ภพมรณะของคนราศีเมษ และมีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูครับ ดาวพุธจะจรไปเล็งกับดาวพระราหูที่อยู่ในภพการเงินของคนราศีเมษ ทำให้ในช่วงนี้ส่งผลให้คนราศีเมษมีเกณฑ์ต้องจ่ายเงินค่อนข้างมากครับ ชะตาชีวิตโดยรวมของคนราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายน เดือนนี้ดาวจรไม่ค่อยสวยนะครับ จะสร้างปัญหาให้กับคนราศีเมษหลายๆด้าน แต่ด้านที่ดีขึ้นนั่นก็คือด้านการงานครับ การงานจะดีขึ้นทำให้คนราศีเมษได้พอชื่นใจ ปัญหาและอุปสรรคจะลดน้อยลงครับ สาเหตุมาจากดาวพฤหัสบดี ที่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น เจ้านายจะกลับมาเห็นใจท่านอีกครั้ง ปัญหาความขัดแย้งจะลดลง สถานการณ์จะดีขึ้นจากเดิมครับ แต่ก็ยังต้องระวังศัตรู ส่วนธุรกิจการค้า ในเดือนนี้ยอดขายเรียกว่าดีขึ้นจากเดิมครับ การเงินก็ถือว่ายังพอไปได้ครับ แต่ปัญหาจะมีมาในช่วงกลางเดือนไปแล้ว หลังจากที่ดาวพุธย้ายเข้ามาเล็งกับดาวพระราหูที่อยู่ในภพการเงินของท่าน ในช่วงกลางเดือนรายจ่ายจะค่อนข้างมากครับ และรายรับท่านจะเท่าเดิม หรืออาจจะลดลง แต่ในเดือนนี้มีโชคลาภเข้าช่วยท่านนะครับ ทำให้สถานการณ์การเงินในเดือนนี้จะผ่านไปได้ เดือนนี้มิควรลงทุน มิควรให้ใครยืมเงินนะครับ รายจ่ายหลักสำคัญสำคัญในเดือนนี้จะเกิดจากญาติพี่น้องครับ และจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาตัวด้วย เพราะมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วย ดาวประจำตัวของคนราศีเมษตลอดทั้งเดือนยังได้ตำแหน่งปะครับ และมฤตยูยังทับลัคนาของท่านอยู่ ดาวพระศุกร์ในเดือนนี้ ตกอยู่ในภพสุภะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ทำให้ในช่วงเดือนนี้ สำหรับความรักของคนราศีเมษแล้ว จึงต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งครับ เพราะมักจะมีความขัดแย้งกับคู่รักอยู่เสมอ ปัญหาเก่ามักจะกลับมา มักจะมีปัญหามาจากเครือญาติและมือที่3ครับ เดือนนี้มีเกณฑ์ทะเลาะบ่อยครั้ง ดาวอังคารยังได้ตำแหน่งปะ และดาวมฤตยูยังทับลัคนาของคนราศีเมษอยู่ครับ ในเดือนนี้ร่างกายก็ยังอ่อนแอ มีเกณฑ์เจ็บป่วยได้ค่อนข้างง่าย ดังนั้นต้องดูแลรักษาตัวเองให้เป็นพิเศษอยู่นะครับ แต่ในเดือนนี้มีข่าวดีครับ คนราศีเมษมีเกณฑ์ถูกหวยในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าเต็มกำลังเข้าทับอยู่ในภพลาภะ มีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลใหญ่ครับ จะมีโชคมาช่วยท่านในยามวิกฤต มีเกณฑ์ได้เงินก้อน หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลข 35 ครับ ถ้าเทียบกับเดือนที่แล้วอาจารย์มองว่าเดือนนี้ดีกว่านะครับ เดือนนี้มีโชคเกี่ยวกับด้านการเงิน มีเกณฑ์ถูกหวยด้วย แต่ปัญหาอื่นๆที่มีมาจากเดือนตุลาคม ก็จะลดน้อยลงครับ และมีทางออกให้แก่ตัวท่าน อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้แฟนคลับชาวราศีเมษทุกท่าน ในเดือนพฤศจิกายน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ